สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้กำลังสิไปปอนบัตรเลือกตั้งผู้แทนเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้รู้รายละเอียดอิหยังใบยังยืนหยังก็บ่ทันได้มีเพราะว่าหาก็มาฮอดบ้านเมื่อวานนี้เดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดนำกันอยู่ห้องการบ้านเนาะได้ยินว่านี่เสียงพ่อบ้านเว้าจวดๆเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอยู่ห้องการบ้านว่าบรรยากาศอยู่อ่าในมื้อเลือกตั้งอะมันเป็นจังไดเนาะท่านผู้ชมไป บรรยากาศเนาะท่านผู้ชม <laughs> ก็มีตำรวจมีปกสปกสแล้วก็นี่ห้องการบ้านเนาะบรรยากาศอยู่ห้องการบ้านเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน คนก็ทยอยมาทยอยมาเนาะแต่เด็กแต่เช้าฟ้าวแล้ว <laughs> นี่คือบรรยากาศในมื้อเลือกตั้งเนาะท่านผู้ชม ฮะนี่แม่นบรรดาผู้แทนที่เราจะเลือกตั้งเนาะท่านผู้ชมให้เห็นคร่าวๆเอ่ออาจจะมีชื่อตำแหน่งแล้วก็ number แต่ละคนแล้วก็ประวัติเนาะต่างๆนี่คือบรรยากาศ นี่ก็คือบรรยากาศทางหน้าอ่าทางหน้าห้องการบ้านเนาะท่านผู้ชมก็สิมีปกสปกสอิหยังเพิ่นยามอ่ารักษาความเป็นระเบียบแล้วก็รักษาความปลอดภัยเนาะ นี่ก็ประชาชนในบ้านที่ว่าเขาเจ้ามาเลือกตั้ง ก็บรรยากาศก็สิคร่าวๆประมาณนี้แหล้วเนาะท่านผู้ชมไว้หันบ่ได้ใบยั่งยืนเนาะเพราะว่าเขาเปิดใบยั่งยืนเมื่อวานนี้ และไว้หาก็มาฮอดแลงวานนี้แล้วเขาปิดแล้วก็ไว้ก็บ่ได้บัตรใบยั่งยืนแล้วก็บ่ได้เลือกตั้ง <laughs> สรุปโอเค เมื่อก่อน